ลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
เชษฐ์อ่อนหวันครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ดอนหอยครับ
อำเภอ
อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ
จังหวัดสุโขทัย
จังหวัดสุโขทัยครับ
นะครับเนาะโอเค เคยใช้รถเกี่ยวข้าวมาก่อนไหมครับ
เคยครับ
เป็นรถรุ่นไหนเอ่ย
รถส้มครับ
อ๋อ เป็นรถส้มรถเล็กนะครับเนาะโอเค
ครับ
วันนี้ทำไมถึงแบบมาถูกอกถูกใจตัว Z สามพันครับ
ชอบใจครับ
ชอบใจตรงไหนเอ่ย
ถูกใจครับชอบใจทุกอย่างเลยครับสวย
ทุกอย่างเลย
ครับ
อ่าทุกอ่าทุกอย่างคือที่ชอบเด่นๆที่สุดเลยเลยแต่ตรงไหนเอ่ย
ช่วงล่างได้ครับ ช่วงล่างแล้วระบบข้างบนครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับได้ครับ
เอาไปเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวถั่วครับ
ข้าวด้วยถั่วด้วยครับ
ข้าวด้วยถั่วด้วย โอ้อาทีบ้านด่านลานหอยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ายังไงก็อ่าพี่น้องที่อยู่ลานหอยนะครับ ก็สามารถใช้อ่าบริการได้ของพี่เชษฐ์นะครับ อยู่ที่บ้านด่านลานหอยตำบลอะไรนะครับ
ตำบลวังลึกครับ
ตำบลวังลึกนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ขอส่งนะครับก็เรียกว่าอำนวยอวยชัยให้มีคันที่สองคันที่สามเร็วๆนี้ เร็วแรงรวยครับ
ครับ
โชคดีครับ